ยเราจะใช้วิธีตั้งหารยาว ทีนี้วิธีตั้งหารยาวมันจะไม่เหมือนตั้งหารยาวทั่วไป มันจะเป็นลักษณะของตั้งหารยาวพิสดารนิดนึง ขั้นแรกให้เราหาค่าที่มันใกล้เคียงกับรูท23ที่มันสามารถถอดรูทได้ และก็มีค่าน้อยกว่าก็คือรูท16ถอดรูทได้4ทำการตั้งหารยาว ตัวตั้งก็คือ 23 ต่อจาก 23 เนี่ย มันจะเป็นจุดทศนิยม เราจะใส่เลข 0 วิธีการใส่เลข 0 เนี่ย เราจะใส่เป็นคู่แบบนี้ ถ้าเราต้องการคำตอบเป็นทศนิยม 1ตำแหน่ง เราก็ใส่ไป 1 คู่ ถ้าเราต้องการคำตอบเป็นทศนิยม 2ตำแหน่ง เราก็ใส่ไป 2 คู่แบบนี้ ข้างหน้าก็ต้องเป็นคู่ ข้างหลังก็ต้องเป็นคู่ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคำตอบที่ได้ มันจะมีหลักหน่วย สมมุตินะ 5 แล้วก็หลังจุดมี 2ตำแหน่งอะไรประมาณนี้ ทีนี้มาดูตัวหาร ตัวหารก็คือเลข 4 เลข 4 นี้นะ เอามาใส่ข้างบน ถ้าเราเอา 4 มาคูณ 4 กลายเป็น 16 เอามาใส่ แล้วเวลาหารเราต้องลบทิ้งเหลือ 7 ปกติแล้วเนี่ยหารทั่วไปเนี่ยเราจะดึงศูนย์มา 1ตัว แต่นี่มันหารพิสดารเราจะดึงมาเป็นคู่ แสดงว่าดึงมา 2 ตัว ตอนนี้เรามอง 700 เหมือนตัวตั้งนะ จากนั้นให้เราเอาเลข 4 นะที่โยงมานี่นะ เอามาคูณ 2 เสมอได้ 8 จากนั้นหาเลขหลักหน่วยคูณกับสี่เหลี่ยม หาเลขในกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่ง 2 เลขนี้มันต้องเป็นเลขเดียวกัน แล้วเวลาคูณกันแล้วเนี่ยมันต้องมีค่าไม่เกิน 700 ต้องใกล้เคียง 700 มากที่สุด และก็ห้ามเกิน 700เราก็ไล่ไป มันไปเจอที่เลข 7 87คูณ7มันได้ 609 มันไม่ถึง 700 ถ้าเราไปใช้เลข 8เนี่ยมันจะเกิน 700 ใช้เลข 8 ไม่ได้ สรุปไปเจอที่เลข 7 เอา 7 ไปใส่ให้ตรงตำแหน่งนี้ 609 เอามาใส่ แล้วก็ลบเหลือ 91 จากนั้นดึง 00 ลงมา มองตัวนี้เป็นตัวตั้ง เมื่อกี้เอา 4 ไปใช่ไหม อันนี้เอา 47 ไป ไปคูณเลข 2 เสมอ จากนั้นพี่จะใส่กรอบสี่เหลี่ยม แนวคิดเหมือนเดิม หาเลขที่เอามาแทน แล้วคูณแล้วไม่เกิน 9,100 ไปเจอที่เลข 9 ได้เลข 9 ใช่ไหม เอา 9 เนี่ยไปใส่ไว้ข้างบนให้ตรง 00 ตัวนี้ แล้วก็เอาเลขตัวนี้มาใส่ พี่ต้องการคำตอบแค่ 2 ตำแหน่งใส่จุดตรงนี้ให้ตรงด้วยนะ square root 23เนี่ยมีค่าประมาณ 4.79